รู้ก่อนสาย ทำไมคนเป็นเซลล์ร้ายกันเพิ่มขึ้น คนรุ่นใหม่เป็นเซลล์ร้ายเร็วขึ้นและมากขึ้นมากถึง 79% ภายในเวลาไม่กี่สิบปี แล้วเกิดขึ้นได้ยังไงคะ เซลล์ร้ายไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว เกิดจากเซลล์ปกติของเราเกิดการกลายพันธุ์จนกลายเป็นเซลล์ที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งร่างกาย ปกติร่างกายเรามีวงจรชีวิตของเซลล์ค่ะ คือเกิดขึ้นแก่และสลายไป แต่เมื่อเซลล์ใดเซลล์หนึ่งมี DNA ผิดปกติ จากสารก่อมะเร็ง หรือความเครียดเรื้อรัง เซลล์นั้นจะไม่ยอมสลาย แล้วเริ่มแบ่งตัวอย่างหนัก นั่นคือจุดเริ่มต้นของก้อนเนื้อร้าย หรือที่เรียกกันว่ามะเร็งค่ะ แต่ร่างกายก็มีระบบป้องกัน เซลล์เม็ดเลือดขาวจะจัดการเซลล์ผิดปกติ แต่ถ้ากินไม่ดี พักผ่อนไม่พอ เครียดหนัก ระบบการป้องกันนี้อ่อนแอลง ผลลัพธ์ก็คือ เซลล์ร้ายจะรอด เติบโต ลุกลาม กระจาย นี่คือกลไกหลักของการเกิดเซลล์ร้ายค่ะ แล้วอะไรในชีวิตคนรุ่นใหม่ที่เป็นปุ่มเร่งก่อการเกิดเซลล์ร้าย 1. อาหารแปรรูปและน้ำตาลสูง ไส้กรอกขนมขบเคี้ยว เครื่องดื่มรสหวาน ไม่ใช่แค่ทำให้อ้วนค่ะ แต่ยังเพิ่มสารอนุมูลอิสระ และกระตุ้นฮอร์โมนอินซูลิน อินซูลินสูงเป็นเวลานานทำให้เซลล์แบ่งตัวมากเกินไป เสี่ยงกลายพันธุ์ เกิดเนื้อร้ายได้ค่ะ 2. ขาดการเคลื่อนไหว การนั่งนานทำให้ระบบน้ำเหลืองไหลเวียนได้ไม่ดี ระบบน้ำเหลืองคือตัวกรองสารพิษของร่างกาย ถ้าไม่ขยับ สารพิษตกค้าง ภูมิคุ้มกันก็ลด เสี่ยงเซลล์ร้ายกลายพันธุ์ 3. นอนดึกพักผ่อนไม่พอ ช่วงหลับสนิท ร่างกายจะหลั่งเมลาโทนิน ซึ่งมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และต้านเซลล์ร้าย นอนดึกก็ทำให้เมลาโทนินลดลง ภูมิคุ้มกันก็ร่วง โอกาสเกิดเซลล์ร้ายก็เพิ่มขึ้น 4. ความเครียดเรื้อรัง ความเครียดกระตุ้นฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งจะยับยั้งระบบภูมิคุ้มกัน เครียดนาน ภูมิคุ้มกันทำงานแย่ลง ปล่อยให้เซลล์ร้ายเติบโตโดยไม่มีคนจับผิด 5. มลภาวะและสารเคมี ทั้งจากพลาสติก ควัน ฝุ่น PM 2.5 อาหารที่มีสารตกค้าง สารพิษบางชนิด เป็นตัวเหนี่ยวนำการกลายพันธุ์ของ DNA โดยตรงเลยล่ะค่ะ ทำยังไงให้ห่างไกลจากเซลล์ร้าย ข่าวดีก็คือเซลล์ร้าย 30-50% สามารถป้องกันได้ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ ลดอาหารแปรรูป ขยับร่างกายทุกวัน นอนให้เพียงพอ หายใจลึกๆ ลดความเครียด ตรวจสุขภาพประจำปี เริ่มเปลี่ยนวันนี้ก่อนร่างกายจะเปลี่ยนเราไปแบบไม่อยากให้เกิด อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อน พี่น้อง คนที่คุณรัก ความรู้วันนี้อาจช่วยชีวิตใครบางคนในวันข้างหน้าค่ะ ในมุมมองของการแพทย์จีน แนวทางในการดูแลรักษาสุขภาพให้ห่างไกลโรคมะเร็งจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องปรับสมดุลร่างกาย ปรับปริมาณและคุณภาพของเม็ดเลือดขาว ปรับปรุงการทำงานของลิมโฟไซต์กระตุ้นการทำงานของกระบวนการกำจัดเซลล์ผิดปกติ เพราะการมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดี ร่างกายสมดุลแข็งแรง จึงจะสามารถต้านทานการรุกรานของโรคร้ายได้ดี ใส่ใจดูแลตนเอง ห่างไกลโรคมะเร็ง นวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399